อ๋อสวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้อง โอ้ฟ้าหลังฝนวันนี้ฝนตกมาบ่ายสองก็กว่า ตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับปึ๊บปั๊บปั๊บก็จะสิ้นเดือนมิถุนายนอีกแล้ว นี่ครับ ลูกชายผมเป็นเชฟ
สวัสดีครับ
อันนี้ ไม่ได้แสดงนะครับเพราะว่าเขาเป็นลูกคนใหญ่ผมครับผมมีลูกสองคนในคนใหญ่ ยังไงใหญ่ขึ้นไปเขาก็ต้องทำอยู่นะครับไอ้แบบนี้ครับ นี่ครับก็ฝึกให้เขาทำนี่นะครับพ่อพี่น้อง พอตอนใหญ่ตอนไหนจะได้เขารู้จักช่วยตัวเองครับก็แค่นั้นแหละพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ทุกคน ที่ฝึกให้ลูกก็อยากให้เขา เติบโตแล้วก็ ให้รู้จักทำงานแบบนี้นะครับต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ครับ โอเคครับนี่นะครับผมก็ฝึกลูกผมครับที่ว่า ตอนไปทำอะไรอยู่ก็ไรกระทรวงครับก็ฝึกเข้าอย่างนั้นนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ให้รู้จักกับความลำบากของทนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกครับ อ่ะนี่ครับ กำลังจะทำของกินครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มหม้อปลาร้าเลยครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด พระเอกของเราครับ ขาดไปนะครับทุกครัวเรือนปลาร้า แล้วก็ขัวหอม หัวพริกขัวขัวกระเทียมครับ นี่ นี่ครับผมพี่น้อง ปลาดุกน้ำปลาร้าปลาดุก ใส่แล้วก็ปิดฝานี่นะครับง่ายๆครับอยู่บ้านเองพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่จริงอันนี้ก็มะเขือ กระสวนนะครับลืมไปแล้วครับอันนี้มันเน่าครับเลยแยกไว้จะต้มจิ้มครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็เป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมผมก็จะเอามาต้มจิ้มอันนี้ดีก็ขัด ไป ขายครับพ่อพี่น้องก็พอได้ห้าได้สิบเก๋ นี่นะครับชีวิตบ้านเองพ่อพี่น้องเลย ทำของกิน ง่ายๆครับอยู่บ้านเอง อาหารซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับซ้ำนี่ก็คือว่าแค่นี้นะครับภาษาโคราชซ้ำนี่ก็คือว่าแค่นี้เลยครับภาษากลาง ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับกิน นี่ครับให้ดูครับผักหวานกระสวนนี่นี่ใครดูผมประจำก็จะดูอยู่นะครับนี่ผักหวานกระสวน อันนี้ก็หน่อไม้กระสวนครับเอามาหน่อหนึ่งครับเอามาแกงเปื้อครับ เมื่อเช้าเก็บฟักทองมาครับฟักทองก็โอ้ผมพี่น้องตกละโลกหมดครับไปเดี๋ยวใหญ่ นำไปดูฟักทองผมนะครับ เสียดายครับตกละโลครับฝนตกกระแทกเลยตกละโลครับต้องรอชุดสองครับพ่อพี่น้อง อันนี้ พันไอ้ทองอำไพนะครับนี่ครับพ่อพี่น้องก็โอเคอยู่ครับสำเนีย นี่ครับตาช่าง ช่างมะเขือไว้แล้วครับเนี่ยมะเขือกระสวนแล้วครับนี่มะเขือกระสวน ก็ได้เริ่มเก็บทยอยเก็บแล้วครับพ่อพี่น้อง ก็นี่ครับก็ได้เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเลยครับพ่อพี่น้อง นี่ครับอย่างผมบอกพื้นที่เองนะครับตรงไหนว่างๆเองก็จงไว้เองก็ปลูกของไว้กินเหลือจากการกินการกินก็ขายครับไม่ต้องมีอะไรมากมาย นวดแดดฝ่าหลังฝนวะพ่อพี่น้องใช่ไหม รอยฝนตกน้ำขังวางบ่ายสองนวดแดด ไม่ต้องถามว่าร้อนไหมพ่อพี่น้องแดดฝ่าหลังฝน สุดๆนี่แหละครับพ่อพี่น้อง นี่ก็เก็บมาตามออเดอร์ครับ ไก่มดอะไรแหละพ่อพี่น้อง ฟักทองรอชุดสองครับเพราะว่าฟักทองมันจะมีต่อยอดอีกชุดสองครับ อ่ะโอเคได้นำไปเขาครัวครับ ไปเข้าครัวกันไปดูด้วยว่าสุกยัง ก็นี่ครับแฟนผมกำลังจะฝาน ฟักทองต้มครับมีตำหนินิดนึงครับนี่ให้แม่นอน นี่ครับตำหนิได้หลายก็ ไม่เอาไปขายแล้วครับ เองก็ มาศึกษาเอาคนนี้ก็ต้องมาหา ยากำจัดหนอน อ่ะโอเค นี่ครับผมก็ไปหาฟืนอยู่แล้วหลอดสวนนะครับ เศษ ไม้ผุๆพังๆนะครับนี่นอนนิดๆดอกนี่ด้วย ไม่ต้อง ไม่ค่อยผมไม่ค่อยใช้เตาแก๊สนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าผมว่า แบบนี้มันจะหอมกว่านะก็เลยก็แล้วแต่คนชอบครับผมชอบแบบ บานๆนะครับชอบไอไออุ่นแบบบานๆนะ แบบมันจะได้ feel แบบ อยู่บ้านจริงๆครับอันนี้ คือว่า อยาก บางทีก็นึกถึง ตอนนี้เป็นเด็กหน่อยนะครับคนเฒ่าก็ใช้เตา ใช้ถ่านใช้ฟืนนี่นะครับเองก็เลยมันนึกถึงได้นะครับความหลัง แล้วก็หอมแล้วผมพี่น้อง อ่ะโอเค นะครับขนาดรอน้ำเดือดผมก็จะ ไอ ช่วยแฟนผมตำพริกนะครับ อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันเลยเก๋ สามีภรรยา ผมกับแฟนผมไม่ค่อยทำตัวยากมากมายนะครับมีอะไรกินนั่นนะครับ นี่ครับชีวิตบ้านนอกเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายเกินมีความสุขดาพ่อแม่พี่น้องถึงมันจะเหนื่อย ก็แต่ว่าก็มีความสุขครับ นี่ครับใกล้ละเอียดแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้นี่แหละครับบ้านเอง น้ำพริกกระพักนี่สุดยอดแล้วครับ โอเคใครชอบแหลกก็เลยตำละเอียดละเอียดแต่ผมไม่ค่อยชอบแหลกเท่าไหร่ครับพอหยาบๆนิด พอตุ๋ยมา มีตอนพริกตอน กระเทียมหัวหอมนะครับ อ่ะเรียบร้อยนี่นะครับ อืม เดี๋ยวผักไปก่อนครับเข้าเนี่ย ครับอีกอย่างหนึ่งครับ ใบยะนางเลยด้วยครับใบยะนางกระบาดนี่ ไม่ต้องไปซื้อใครครับใช่ไหมอยู่บ้านเอง ผมก็มีอะไรกับปูเลยครับ แฟนก็จะขยี้ขยี้จะ แกงใส่ฟักทองใส่ ผักหวาน แล้วก็ ใส่ หน่อไม้ แกงเปอร์เลยพูดง่ายๆนี่แหละครับ ง่ายๆครับบ้านเอง สุดยอดแล้วครับ นี่นะครับผมก็จะรีบ ไปสวนนะครับจะไป ฉีดมะเขือกับพริกครับ นี่ครับก็รอพระเอก เดือด เสร็จแล้ว ให้เดือดเปื่อยๆแล้วก็ ตักตอนปลามาแล้วก็เอามาใส่ โคกครับแล้วก็ตำนะครับตำให้เข้ากันไข่กับไอ้บ้านนี้ก็ทำกันนี่แหละครับพ่อพี่น้องง่ายๆกันหามาเองใครก็รู้อยู่แล้วครับ อ่ะโอเคครับผมพี่น้องให้ดูเป็นสังเขปครับพ่อพี่น้อง นี่นะครับความสุขบ้านเองครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ซ้ำนี่แหละ สองถูกใจใช้ติดตามนะครับผมพี่น้อง กับสโลแกนผม คนขยันไม่มีวันตายถ้าอยากสบายสื่อใจกระเปียกระหมอนครับ สุขภาพแข็งแรงกันตัวนาครับอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ